เน่ๆรู้หรือยังว่าตอนนี้ทางแฟนเพจ Zenitsu Store เขาก็กำลังฉลองครบรอบ 4,000 ไลค์อยู่นะ แล้วมันทำไมหรอ เอ้า นี่ก็ยังไม่รู้จริงๆสินะเนี่ยว่าตอนนี้ทางแฟนเพจเขาก็กำลังแจกของรางวัลเนื่องในโอกาสฉลองครบรอบ 4,000 ไลค์อยู่นะเฮ้ย ฮะ จริงปะเนี่ย แล้วของรางวัลที่แจกนี้คือมันมีอะไรบ้างกิจกรรมแจกอะไรอย่างนั้นเลยก็คือ กิจกรรมแจกของรางวัลฉลองครบรอบ 4,000 ไลค์รวมมูลค่าถึง 1,400 บาท ทั้งการแจกผลพิษใน map Blox Fruits รวมมูลค่าถึง 7,350 Robux เป็นจำนวน 4 รางวัล และแจกอั่งเปาจำนวน 100 บาท 4 รางวัลเป็นจำนวน 400 บาทเลย แล้วถ้าเกิดไม่ได้ต้องการของรางวัลตามนี้ล่ะ แต่ว่าถ้าไม่ต้องการของรางวัลตามนี้เราสามารถเลือกเป็นอย่างอื่นได้ แต่มูลค่าของ Robux ต้องต่ำกว่าของที่แจกคือ 2,450 Robux และขอย้ำอีกครั้ง ต้องเป็นแบบและของที่สามารถกดส่งให้กันได้เท่านั้น ไม่สามารถให้ Robux เพียวๆได้ กติกาและเงื่อนไขเลยเนี่ยก็ง่ายๆเลยเพียงแค่ 1 กดถูกใจแฟนเพจพร้อมหลักฐาน 2 แชร์โพสต์นี้ลงกลุ่มที่เกี่ยวกับ Roblox 5 กลุ่มพร้อมหลักฐาน 3 เป็นเลข1ถึง500 และ 4 ไม่ของรางวัลตามที่เราต้องการเลย ในช่วงของกิจกรรมนี้เนี่ยจะปิดหาผู้โชคดีถึงวันที่ 25 เดือนตุลา 2564 เท่านั้น แล้วก็ทางร้านแฟนเพจ Zenitsu Store ก็มีในส่วนของสินค้าอื่นๆมากมายสำหรับใครที่จะไปติดต่อแฟนเพจ Zenitsu Store ก็จะทำการทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ที่ใต้คลิปเลย อย่าลืมไปกดถูกใจแฟนเพจร้านดีๆอย่างนี้เยอะๆด้วยล่ะทุกคน อายกก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกๆท่านกันด้วยนะเองสำหรับคลิปนี้เราก็กลับมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Abyssally Journey กันอีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้เราก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยเนาะ
ใช่แล้วครับที่รักของผมก็มาพบกับผมอีกแล้วนะคะอันนี้
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้เราจะมาทำการรีวิว ต้องเรียกว่าเป็นไอเทมชิ้นสุดท้ายมั้งที่เราเนี่ยจะมาทำการรีวิวให้ทุกคนได้เห็นกันนั่นเองนะ ซึ่งมันเป็นไอเทม ในส่วนของไอเทมแบงอันสุดท้ายแล้วนั่นเองนะคุณผู้ชม ก็อาจจะต้องทำการยืน AFK เพื่อเก็บไอเทมเพิ่มเติมนั่นเองสำหรับไอเจ้า map Abyssally Journey นั่นเอง สำหรับคลิปนี้เราจะมาทำการทำในส่วนของ Stand ที่มีชื่อว่า Star Platinum Over the Earth นั่นเองก็เห็นมีคอมเมนต์เหมือนจะเห็นคอมเมนต์หนึ่งมั้งที่เห็นบอกว่าไอเจ้าลูกโลก Earth ตัวนี้นี่มันสามารถทำอะไรได้เนี่ย มันสามารถใช้ได้กับไอเจ้า Star Platinum นั่นเอง แต่ว่าต้องเป็นร่าง Over Heaven เท่านั้นเนาะเดี๋ยวเราจะมาทำการสอนวิธีการทำของมันกันเลยดีกว่า ขั้นแรกเลยก็คือนำในส่วนของธนูธรรมดาหรือว่า unobtainable อะไรสักอย่างเนี่ยที่เป็น arrow นั่นเองนะคุณผู้ชม ปักจนกว่าจะได้ในส่วนของ Star Platinum แล้วก็ใส่ Jotaro Hat ให้เป็น Star Platinum ตัวนี้เนาะ หลังจากนั้นให้นำในส่วนของ Dio's Diary มาใส่เลย นี่ อ่ะ โอเค เรียบร้อยครับผม พอหลังจากเอา Dio's Diary ใส่ให้แล้วเนี่ย เราจะได้เป็น นี่เลย Star Platinum Over Heaven หลังจากนั้นไอเทมชิ้นต่อไปที่เราจะต้องหานั่นก็คือ Earth นั่นเอง หรือว่าโลกอันนี้นั่นเองเนาะ นี่ มันหน้าตาของมันจะเป็นประมาณนี้เลยคุณผู้ชม นี่มันจะเป็นลูกโลกเลยนั่นเองนะ ลูกโลกแบบนี้จริง ๆ เลย โอกาสที่มันจะออกเนี่ยอยู่ที่ 30 นาที แต่เราจะรู้ได้เพราะว่ามันจะมีข้อความบอกนั่นเองเนาะโอกาสออก 30 นาทีนะ ส่วนในส่วนของเปอร์เซ็นต์อะไรเนี่ยมันจะไม่บอกนั่นเอง มันหาได้นะคุณผู้ชมสำหรับในส่วนของไอ้เจ้าโลกนั่นเองเนาะ Earth โอเคมาเดี๋ยวเราทำการสวมใส่กันเลยดีกว่า ดูซิว่าไอ้เจ้า Star Platinum Over the Earth เนี่ยจะเป็นยังไงเนาะ ชึบ อ่ะโอเค เรียบร้อยครับผม อันนี้ก็ยังไม่เห็นรูปร่างหน้าตาของไอ้เจ้า Star Platinum Over the Earth นะ เดี๋ยวเรามาเรียกมันตรงนี้เลยดีกว่าเนาะคุณผู้ชม โอเค หนึ่ง สอง สาม อ่ะ โอเคคุณผู้ชม อันนี้จะเป็นในส่วนของ Star Platinum Over the Earth นะ คือตัวของมันเนี่ยจะเป็นสีเขียวสลับดำ สีเขียวตัดดำอะไรอย่างนี้คือ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ แล้วก็ข้างบนหัวของ Star Platinum Over the Earth จะมีโลกด้วยนั่นเอง ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่เฟี้ยวมากเลยนะคะเอาจริงๆ มันจะต่างกับไอ้เจ้า Stand ตัวอื่นอยู่ตรงที่ว่ามันมีลูกโลก ลูกโลกในตรงนี้นั่นเองเนาะ เออ เป็นจุดเด่นเลยอ่ะ เออ โอเคมาเดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวสกิลของไอ้เจ้า Star Platinum Over the Earth ดูสิว่ามันสามารถทำอะไรได้ บอกเลยว่าสกิลของมันเนี่ยเยอะอยู่พอสมควรเลยสำหรับในส่วนของสกิลแรกของมันจะเป็นสกิล E นั่นเอง Barrage นั่นเองเนาะ เป็นการต่อยนั่นเอง ซึ่งจะทำ damage อยู่ที่ 39 ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าถ้าติด critical เนี่ยอาจจะไปถึง damage 45 เลยก็ได้นั่นเองต่อครั้งการโจมตี แต่ก่อนที่จะรีวิวสกิล E ขออนุญาตกดคลิกธรรมดาดูสิ อ่ะโอเค โจมตีปกติหรือว่ากดคลิกธรรมดา damage จะอยู่ที่ 13.5 นั่นเองเนาะ ต่อยกดรัวๆได้เลย มาหลังจากนี้ก็กดสกิล E กันเลยดีกว่า ชึบ ประมาณนี้เลย อันนี้จะเป็นเสียงเอฟเฟกต์ของไอ้เจ้าตัว Star Platinum Over the Earth เนาะ มันจะเป็นเสียงแบบ โอราโอราโอราแต่ว่าเสียงมันจะดูเข้มๆ แล้วก็ทุ้มๆ ลงนิดนึงเนาะ Cooldown ก็ถือว่าเร็วอยู่พอสมควรไม่ได้นานมาก เห็นไหมคุณผู้ชม damage จะขึ้นมา 39 บ้าง 45 บ้าง อันนี้คือ 45 เนี่ยคือจะติดในส่วนของ Critical นั่นเอง โอเค สกิลต่อมาจะเป็นสกิล R Barrage นั่นเอง หรือเอาง่ายๆเป็นสกิลต่อยหนักนั่นเองเนาะสำหรับในส่วนของสกิลนี้เนี่ยเหมือนเขาจะบอกว่าจะทำ damage อยู่ที่ 78 damage เลยทีเดียวนะสำหรับในส่วนของสกิล R นั่นเอง อ่ะโอเค หนึ่ง สอง สาม อ่ะประมาณนี้เลยคุณผู้ชม เมื่อกี้ไม่น่าจะใช่เลข1นะ เป็นเลข7นะคุณผู้ชม เลข 78 นั่นเองนะ 78 damage เลย อีกรอบนึงแล้วกัน อ่ะประมาณนี้เลยเนาะ cooldown ไม่ได้นานมากนะคะคุณผู้ชม แต่ก็ต้องรอสักพักนึง อันนี้คือเสียงสกิล R ของไอ้เจ้าตัวนี้เนาะ อ่ะ ประมาณนี้เลย สกิลต่อมาจะเป็นสกิล T Overwrite นั่นเอง ซึ่งในส่วนของสกิลนี้จะทำ damage อยู่ที่ 136 damage นั่นเองคุณผู้ชม สกิล T ใช่ไหมได้เลย เดี๋ยวเราจะมาลองกัน สกิล T กันเลยดีกว่า ชึบ นี่แน่ พอทำการต่อยแล้วเนี่ย ไอ้เจ้าพวกตัวศัตรูเนี่ยทำการ knock back ไปข้างหลังด้วยนั่นเองเนาะกระเด็นไปถอยไปข้างหลังเลยอะเออ แล้วก็ cooldown ของมันก็นานอยู่นะจริงๆสำหรับในส่วนของสกิล T ต้องรอสักพักใหญ่ๆเลยคุณผู้ชม เพราะว่ามันสร้าง damage ได้เยอะแล้วก็ถือว่าโอเคนะจริงๆแต่รอ cooldown ของมันสักแป๊บนึงเนาะ ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนั่นเองก็น่าจะนานอยู่พอสมควร น่ะ อันนี้คือยังกดสกิล T ย้ำๆนะ แต่ว่ายังกดไม่ได้นะคะคุณผู้ชม โอเค งั้นเดี๋ยวเรารีวิวสกิลต่อไปก่อนที่เราจะกดสกิล T ได้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันสำหรับในส่วนของสกิลต่อไปจะเป็นสกิล F นั่นเองซาวารุโตะสำหรับในส่วนของสกิลนี้ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นสกิลหยุดเวลานั่นเอง ซึ่งจะทำการหยุดเวลาเป็นจำนวน 10 วินาทีนั่นเอง อ่ะโอเค เดี๋ยวเราลองกดสกิล F ดูเนาะ ชึบดูสิ โอเค ไม่แปลกนะเพราะว่าไอ้เจ้าตัวสกิล F เนี่ยคือเขาวงเล็บไว้ว่ามันกำลังซ่อมแซมอยู่หรือว่า fix อยู่นั่นเองเนาะ แต่ว่ามันเป็นสกิลหยุดเวลาอย่างแน่นอนคุณผู้ชมสำหรับในส่วนของสกิล F นั่นเองนะ เออ สามารถมากดได้แต่ว่า เออมันจะต้อง fix หรือว่าเขาอาจจะกำลังปรับปรุงอะไรอยู่ประมาณนี้เนาะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรากดสกิล T อีกสักรอบหนึ่ง อ่ะโอเค ประมาณนี้เนาะ cooldown นานอยู่พอสมควรเลย ต่อมาสกิลต่อมาจะเป็นในส่วนของสกิล Y แล้วก็ Y บวก B นั่นเองสกิล Y กับ Y บวก B เนาะ อ่ะสกิลแรกคือสกิล Y ก่อนละกัน จะเป็นการ heal ให้กับผู้เล่นคนอื่น ซึ่งจะทำการ heal ให้เป็นจำนวน 19 ต้องเรียกว่า 19 ค่าเลือดใช่ไหมต้องเรียกว่า heal ให้ตั้ง 19 19 เลือดเหรอ จะเรียกว่ายังไงดี เออประมาณนั้นแหละคุณผู้ชม แล้วก็วงเล็บไว้อีกว่ามันสามารถติด critical heal ได้ ถ้าติด critical เนี่ย damage หรือว่าการ heal เนี่ยจะอยู่ที่ 37 เลยนั่นเองเนาะ เออ เดี๋ยวเราลองกดสกิล Y ใส่เจ้า dummy ดู สกิล Y ใช่ไหม อุ้ย โอเค ต้องกดค้างไว้นะคุณผู้ชม โอเค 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 ลืมไปเลยว่าต้องกดค้างไว้ อ่ะจังหวะนี้ cooldown นานเลยฮะ งั้นรีวิวสกิล heal ตัวเองก่อนแล้วกัน ก็คือ Y บวก B นั่นเองเนาะชึบเหมือนกันเลย ก็คือมันเนี่ยจะทำการ heal ให้กับเรานั่นเอง เป็นสกิล heal ตัวเองเนาะ ได้ไหม น่ะได้คุณผู้ชมได้ได้ได้ ซึ่งจะ heal อยู่ที่ 19 นั่นเองนะ โอเค cooldown ดูซิว่านานหรือเปล่า โอเค สกิล cooldown ถือว่านานนะคะจังหวะนี้ขออนุญาต reset โหเสียงตอนตายนี่แอบหลอนเหมือนกันนะเนี่ยสำหรับไอ้เจ้าตัว Star Platinum Over the Earth อ่ะโอเค มาสกิล Y อีกสักรอบนึง ประมาณนี้เนาะเห็นไหมคุณผู้ชมมันจะติด critical ด้วย critical ติด heal นั่นเอง จะ heal ให้ได้ 37 เลย แล้วก็สกิล Y บวก B จะเป็นการ heal ตัวเองนั่นเองเนาะ ได้ไหม บางครั้งก็กดไม่ติดนะ หรือว่า B บวก Y โอเค B บวก Y เนาะ B บวก Y ถึงจะกดได้ ประมาณนี้ อันนี้ไม่ติด critical นะคะสำหรับในส่วนของการ heal ตัวเอง จะ heal อยู่ที่ 19 นั่นเอง โอเค แล้วก็มีอีก 3 skill นั่นเอง ส่วนใหญ่จะเป็น skill basic 2 skill แล้วก็อีก skill หนึ่งนะสำหรับในส่วนของ skill นี้จะเป็น skill H นั่นเอง เป็นการ slam ซึ่งจะเป็น skill AOE สร้าง damage อยู่ที่ 90 damage นั่นเองเนาะ โอเค เป็น skill AOE อย่างนั้นสินะ เดี๋ยวเราจะมากด skill H กันเลยดีกว่า ไม่รู้ว่าตรงกลางตรงนี้จะถึงไหมนะ H ดูคุณผู้ชมประมาณนี้เลยเนาะสำหรับในส่วนของ skill H เจ้า Star Platinum Over the Earth นั่นเอง แล้วก็ skill ที่เป็น basic 2 skill จะเป็น skill Z อย่างนี้ แล้วก็ skill C เป็นการกลิ้งตัวแบบปกติเลยนั่นเองนะคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะ ประมาณนี้เลย แล้วก็ต่อมาเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่าในส่วนของท่า pose ของมันจะเป็นยังไงนั่นเอง เขาวงเล็บไว้อีกว่ามันจะมีRick Roll as Music เหรอ เฮ้ย คืออะไรอ่ะ เราต้องมาดูกันแล้ว เรากดตัว G เลยนะคุณผู้ชม หนึ่ง สอง สาม โอเค มีไหม เขาวงเล็บว่ามันมี Rick Roll Music นั่นเองนะคะคุณผู้ชม แสดงว่าเขาเอาเพลงออกไปกันลิขสิทธิ์หรือเปล่า อันนี้ไม่ค่อยมั่นใจ แต่ว่าถ้า pose ก็ยังเหมือนเดิมนะสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้เนาะ โอเค แล้วก็อีกอันนึงเหมือนเขาจะบอกไว้ว่าถ้ากดตัว N เนี่ย เหมือนจะเป็นเสียงเอฟเฟกต์ของไอ้เจ้าตัวนี้นั่นเองนะ มันจะพูดว่า You're damn loud I will beat you down later and good grief หรอ เดี๋ยวเรากดดิ ไหนดูสิ กดตัว N ใช่ไหม ไม่ขึ้นแฮะคุณผู้ชม ไม่ขึ้นแฮะ แสดงว่าเขาน่าจะเอาออกไปแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวเรากด กด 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 เฮ้ย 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 อะไรอ่ะ เมื่อกี้เรากดอะไรไปคุณผู้ชม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราอนุญาต reset แป๊บนึง โอเค เมื่อกี้เหมือนเราจะกด V หรือบวกหรือ B หรือ B สักอย่างนั่นแหละ V หรือ B สักอย่างนั่นแหละคุณผู้ชมถึงมีเสียงเอฟเฟกต์อย่างนั้นนะ อ๋อ skill V มันจะมีเสียงแบบฟึ่มออกมานะคะคุณผู้ชมประมาณนี้เลยเนาะ โอเค ก็ต้องขอจบไว้กับการรีวิวเจ้าตัวนี้แล้วกันสำหรับ Star Platinum Over the Earth นั่นเอง ก็ถือว่าโอเคนะ ก็ถือว่าใช้ได้เนาะโดยเฉพาะไอ้เจ้าลูกโลกที่อยู่บนหัวเนี่ย ถือว่าเป็นจุดเด่นของไอ้เจ้าตัว stand ตัวนี้เลยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมไปกดติดตามที่ช่องใหม่ด้วยเนาะ จะทำการทิ้งลิงก์ช่องใหม่ไว้ที่ใต้คอมเมนต์เลย อย่าลืมไปกดติดตามให้ด้วยล่ะคุณผู้ชม แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากเลยที่ตอนนี้ครบ 10,000 Subscribe มาที่เรียบร้อยแล้ว ที่จริงจะพูดตั้งแต่ครบ 10,000 แต่ก็ลืมทุกทีเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม โอเคสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาทุกๆคนกันไปก่อนเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะผม